สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้มีห้องสวยๆของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสายหยุด ใกล้ห้าง บิ๊กซี ติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วนเข้าออกง่ายๆเลยและพิเศษมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ห้องนี้สวยมาก วิวดีบรรยากาศดีใครที่ชอบห้องวิวแนะนำห้องนี้เลยค่ะ มาเริ่มต้นจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ฟ้าพาชมเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ มีเตาไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะทำอาหารได้ตรงนี้เลยนะอ่างล้างจานนะ แล้วก็ชั้นวางชั้นเก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นให้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอขนาดประมาณพื้นที่ประมาณ ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ ถัดมานะคะ ด้านขวามือเปิดประตูมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ มีราวในห้องน้ำให้นะ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกส่องนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น อ่า มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้ด้วย และมีช่องสำหรับวางแชมพูด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีค่ะ มีแอร์ให้ภายในห้องหนึ่งตัวนะคะ อ่า แล้วก็นะคะ ในส่วนของที่นอน มีที่นอนพร้อมฟูกนอนให้นะคะ เตียงนอนเนี่ยขนาด ห้า ฟุตนะคะ และยังมีในส่วนของตัวโซฟาให้นะคะ ด้านซ้ายมือนะที่เป็นโซฟา แล้วก็มีผ้าม่านให้ด้วยนะ สวยๆแบบนี้เลยบรรยากาศดีค่ะ นั่งตรงนี้เปิดหน้าต่างลมเย็นๆสบายๆชิลๆเลยค่ะ ในวันพักผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับในส่วนของที่นอนนะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับกระจกส่องนะคะ แต่งตัวแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของระเบียงตากผ้าตรงนี้ได้เลยนะ ระเบียงนี่ก็คือบรรยากาศดีมากค่ะ ให้ทุกคนให้ดูวิว อ่า บรรยากาศดีมากๆเลย ห้องนี้อยู่ชั้น สิบสอง นะคะ วิวก็จะดีมากๆเลย มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้นะ ทำสำหรับท่านใดที่สนใจเช่า ทักเข้ามาสอบถามได้ คือจะตอนนี้คือให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ